สำหรับท่านที่อยู่ในจังหวัดที่เป็นตัวหนังสือสีแดงนี้นะครับ ตอนนี้ท่านตรวจสอบสิทธิ์อาจจะยังมีปัญหานะครับ ก็คือบางท่านอาจจะมีได้รับสิทธิ์ บางท่านอาจจะยังไม่ได้รับสิทธิ์ ตอนนี้อย่าเพิ่งตกใจนะครับ เพราะว่าวงเล็บสมัครขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนมาตรา 40 และชำระเงินสมทบหลัง 3 สิงหาคม 64 แต่ภายในวันที่ 24 สิงหาคม 64 กลุ่มสุดท้ายสำหรับงวดแรกจะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทเมื่อไหร่ สวัสดีครับ ผม Tanai IT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับด่วนมาแล้ววันโอนเงิน กลุ่มสุดท้ายงวดแรก กลุ่มจ่ายสมทบภายใน 24 สิงหาคม และวิธีการยื่นทบทวนสิทธิ์ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นี่นะครับวันนี้ผมมีข่าวดีนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้รับเงินตามมาตรการเยียวยาของประกันสังคมนะครับ วันนี้ผมได้กำหนดการโอนเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ข่าวนี้มาจากสถานีโทรทัศน์ PPTV HD ช่อง 36 นะครับ วิธีทบทวนสิทธิ์เยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 มาตรา 40 เริ่ม 1-30 กันยายน ภายใน 15 กันยายน โอน 5,000 มาตรา 40 ครบ เป็นข่าวของวันที่ 27 สิงหาคม 2564 นะครับ ประกันสังคมเตือนกลุ่มตกหล่นรีบตรวจสอบบัญชีพร้อมเพย์เช็คสถานะตรวจสอบสิทธิ์ที่ www.sso.go.th พื้นที่ 29 จังหวัด หากชวดสิทธิ์เปิดทบทวนสิทธิ์เยียวยา 1-30 กันยายน สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน เผยความคืบหน้าการจ่ายเงินเยียวยาโควิด เงินเยียวยา 5,000 บาทแก่ผู้ประกันตนมาตรา 39 ในพื้นที่ 16 จังหวัด พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ได้แก่กาญจนบุรี สมุทรสงคราม สุพรรณบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ราชบุรี อ่างทอง นครนายก ปราจีนบุรี ลพบุรี ระยอง สิงห์บุรี สระบุรี นครราชสีมา เพชรบูรณ์ ตาก ยังมีกลุ่มตกหล่นไม่สามารถโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ได้ นางสาวลัดดาแซ่หลีโฆษกสำนักงานประกันสังคมเผยกับ PPTV ว่า ผลการโอนเงินเยียวยา 5,000 บาทแก่ผู้ประกันตนมาตรา 39 ในพื้นที่ 16 จังหวัดสีแดงเข้มวันนี้ คือวันที่ 27 สิงหาคม 64 นะครับ ยังมีกลุ่มตกหล่นเงินไม่เข้าบัญชี โดยวันนี้มีผู้ที่ได้รับเงินเยียวยามาตรา 39 จำนวน 228,120 ราย โอนเงินเยียวยาเข้าบัญชีพร้อมเพย์สำเร็จ 29,301 ราย ดังนั้นยังมีอีก 18,009 รายที่ยังตกหล่น เนื่องจากบัญชีพร้อมเพย์ไม่ผูกกับบัตรประชาชน หรือบัญชีปิดไปแล้ว โฆษกสำนักงานประกันสังคมย้ำว่า ขอให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ แต่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาตามกำหนดที่สำนักงานประกันสังคมแจ้ง ไปตรวจสอบบัญชีธนาคารของตนเองว่า ได้มีการผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน 13 หลักแล้วหรือไม่ เพื่อรับสิทธิ์เยียวยา โดยสำนักงานประกันสังคมจะโอนเงินเยียวยาให้กลุ่มตกหล่นทุกวันพฤหัสบดี นี่นะครับมีผู้ที่ยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์นะครับสำหรับทุกมาตราและก็ทุกจังหวัดนะครับรวมกันแล้วหลายแสนคนนะครับไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้เช็คก่อนว่าตนเองได้รับสิทธิ์หรือไม่หากอยู่ในพื้นที่ 29 จังหวัดสีแดงเข้มที่ประกาศล็อกดาวน์ตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาเสียก่อนที่ www.sso.go.th หากตรวจสอบสิทธิ์แล้วพบว่าได้รับสิทธิ์แต่เงินไม่เข้าบัญชีรีบตรวจสอบสถานะบัญชีธนาคารผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยนี่นะครับปัญหาของคนที่ไม่ได้รับเงินตอนนี้นะครับมีอยู่2อย่างก็คือบางท่านได้รับสิทธิ์แล้วแต่เงินไม่เข้านะครับแต่บางท่านเช็คแล้วไม่ได้รับสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นปัญหา2กลุ่มนี้จะแตกต่างกันนะครับถ้าเช็คสิทธิ์ว่าได้รับสิทธิ์แต่เงินไม่เข้าท่านต้องไปทำการแก้ปัญหากับบัญชีพร้อมเพย์นะครับซึ่งจะง่ายกว่าอีกกลุ่มหนึ่งนะครับถ้าอีกกลุ่มหนึ่งที่เช็คสิทธิ์แล้วไม่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้ท่านต้องทำการทบทวนสิทธิ์นะครับทบทวนสิทธิ์เยียวยาผู้ประกันตนสำนักงานประกันสังคมย้ำว่าหากประกอบอาชีพในพื้นที่ 29 จังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดแต่เมื่อตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาแล้วพบว่าไม่ได้รับสิทธิ์ให้ทบทวนสิทธิ์ทบทวนสิทธิ์เยียวยาทำอย่างไร ผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 หากอยู่ในพื้นที่ 29 จังหวัดและเข้าเงื่อนไขผู้ประกันตนมาตรา 33 ต้องประกอบอาชีพ 9 กลุ่มกิจการส่วนผู้ประกันตนมาตรา 39 และมาตรา 40 ต้องอยู่ในพื้นที่ 29 จังหวัดสีแดงเข้มหรือพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดหมายความว่ามาตรา 39 กับ 40 ตอนนี้ไม่จำเป็นจะต้องประกอบอาชีพ 9 กลุ่มกิจการแล้วนะครับขอให้อยู่ในพื้นที่ 29 จังหวัดนะครับมีสิทธิ์ได้รับเงินแน่นอนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านต้องลงทะเบียนแล้วก็จ่ายเงินสมทบภายในระยะเวลาที่เขากำหนดไว้ด้วยนะครับนี่นะครับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 29 จังหวัดก็มีดังนี้นะครับกรุงเทพมหานครกาญจนบุรีชลบุรีฉะเชิงเทราตากนครปฐมนครนายกนครราชสีมานราธิวาสนนทบุรีปทุมธานีประจวบคีรีขันธ์ปราจีนบุรีปัตตานี พระนครศรีอยุธยาเพชรบุรีเพชรบูรณ์ยะลาระยองราชบุรีลพบุรีสงขลาสิงห์บุรีสมุทรปราการสมุทรสงครามสมุทรสาครสระบุรีสุพรรณบุรีแล้วก็อ่างทองสำหรับท่านที่อยู่ในจังหวัดที่เป็นตัวหนังสือสีแดงนี้นะครับตอนนี้ท่านตรวจสอบสิทธิ์อาจจะยังมีปัญหานะครับก็คือบางท่านอาจจะมีได้รับสิทธิ์บางท่านอาจจะยังไม่ได้รับสิทธิ์ตอนนี้อย่าเพิ่งตกใจนะครับเพราะว่าเขายังรวบรวมเอารายชื่อของท่านเข้าระบบไม่ครบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ชัวร์นะครับให้ผ่านวันที่31สิงหาคมนี้ไปก่อนนะครับแล้วค่อยทำการเช็คสิทธิ์อีกหนึ่งรอบว่ารายชื่อของท่านมีการเปลี่ยนแปลงสิทธิ์หรือไม่นะครับถ้าถึงเวลาแล้วสิทธิ์ของท่านยังเป็นไม่ได้รับสิทธิ์อยู่นะครับถึงเวลานั้นท่านก็ค่อยทำการยื่นทบทวนสิทธิ์ตามที่ผมจะกล่าวนี้นะครับส่วนจังหวัดที่เป็นตัวหนังสือสีดำนะครับยื่นทบทวนสิทธิ์ได้เลยทันทีที่เขาเปิดนะครับก็คือ 1-30 กันยานี้นะครับหากเข้าเงื่อนไขแต่เมื่อตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาผ่านทาง www.sso.go.th แล้วพบว่าไม่ได้รับสิทธิ์ ให้ทบทวนสิทธิ์เยียวยา ก็คือต้องกรอกเอกสารตามแบบฟอร์มที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด วงเล็บเตรียมเปิดดาวน์โหลดผ่าน www.sso.go.th เร็วๆนี้ หรือให้ติดต่อสำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ด้วยตนเอง ทำเอกสารขอทบทวนสิทธิ์เยียวยา หรือดาวน์โหลดเอกสารกรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน แล้วก็ส่งเอกสารทางไปรษณีย์ เนื่องจากต้องลงลายมือชื่อกรอกข้อมูลสำนักงานประกันสังคม จึงให้ยื่นทบทวนสิทธิ์เยียวยาด้วยเอกสารเท่านั้น เปิดยื่นทบทวนสิทธิ์เยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนถึง 30 กันยายน 64 นะครับ ผู้ประกันตนมาตรา 40 ในพื้นที่ 16 บวก 3 จังหวัดที่เหลือ วงเล็บสมัครขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนมาตรา 40 และชำระเงินสมทบหลัง 3 สิงหาคม 64 แต่ภายในวันที่ 24 สิงหาคม 64 กลุ่มสุดท้ายสำหรับงวดแรกจะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทเมื่อไหร่ โฆษกสำนักงานประกันสังคมเผยว่ากลุ่มนี้กำลังประมวลข้อมูล เมื่อได้จำนวนผู้ได้รับสิทธิ์เยียวยาที่แน่นอนแล้ว จากนั้นจะเสนอสภาพัฒน์ขออนุมัติงบประมาณในครม.เมื่อได้อนุมัติงบประมาณจะดำเนินการโอนเงินเยียวยามาตรา 40 พื้นที่ 19 จังหวัดที่เหลือภายใน 15 กันยายน 64 นี่ก็เป็นวันโอนเงินของกลุ่ม 19 จังหวัดที่เหลือนะครับ